สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแอป WeSing คาราโอเกะเราทุกๆคนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ KENGDA OKER นะครับ Channel YouTube วิธีการปรับตั้งค่าเสียงของแอป WeSing นะครับเก่งเชื่อได้เลยว่า พี่ๆน้องๆหลายๆท่านหลายๆคนที่เข้ามาร้องเข้ามาฟังเข้ามา ติดตาม แล้วก็ร้องเพลง ในแอป WeSing เราเนี่ยแอปคาราโอเกะการปรับตั้งค่าเสียงยังไม่เท่าไหร่นะครับผม วิธีการปรับตั้งค่าเสียงแล้วก็วิธีต่างๆแนวทางต่างๆเก่งจะบอกรายละเอียดในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมฝากให้เพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าเก่งยังมีแนวทางอีกเยอะนะครับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนยังทำไม่เป็นนะครับอ่ามือใหม่มือเก่าก็กดติดตามไว้นะครับเก่งมีเคล็ดลับดีๆแน่นอนนะครับผมวันนี้จะมาบอกอะไรเอ่ยเคล็ดลับ อ่าเคล็ดลับวิธีการตั้งค่าเสียง ให้ออกจากหูฟังของเรานะครับทำยังไงก็คือวิธีตั้งค่า ข้อติชมหูฟังนั่นเองนะครับผม ทำยังไงนะครับผมทำยังไงไปดูนะครับผม วันนี้เก่งจะมาบอกนะครับขอ อ่า บอกรายละเอียดหน่อยคำว่าข้อติชมหูฟังก็หมายถึงว่า ข้อติชมเวลาเราพูดไปหรือร้องเพลงอ่าเวลาเราร้องเพลงนะครับใน โหลดเพลงแล้วเราก็ร้องไปด้วยใช่ไหมครับเราจะได้ยินทั้งเสียงเพลงแล้วก็ได้ยินทั้งเสียงของเราด้วยว่ามันเป็นยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยหลายๆท่านอาจจะชอบแบบนี้แต่หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบนะครับอยากได้ยินแต่เสียงอ่าเสียงเพลงที่กำลังร้องคาราโอเกะไปอยากได้ยินเสียงเพลงก็สามารถปิดได้เลยนะครับเปิดได้ตามอิสระนะครับอ่ะ ไม่พูดเยอะนะครับไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับอันนี้เราอยู่ที่หน้าหลักเราใช่ไหมครับผม อันนี้คือหน้าหลักของKENGDAนะครับผมอ่าทำยังไง ออกไปก่อนนะครับปึ้ง เราก็มาอยู่ที่หน้านี้นะครับผม อ่ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บเราเลื่อนลงไปครับเลื่อนลงไปครับเลื่อนลงไปเรื่อยๆจนสุดเห็นอะไรหรือยังครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นอะไรหรือยังครับนี่นะเก่งจะทำลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับกลมๆเห็นเมาส์กลมๆผมเห็นไหมเห็นเมาส์ไหมครับเห็นแล้วก็ทำยังไงครับกดเข้าไปครับ อ่าเก่งจะเลื่อนเมาส์ดูตามเมาส์เก่งไปเลยนะครับ เมาส์สีขาวๆนี่นะครับที่หมุนติ้ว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 อยู่นี้นะครับผม อ่าวิธีตั้งค่านะครับผมวิธีตั้งค่ายื้อคือตรงนี้นี่เองครับผม ตรงนี้นะครับข้อติชมหูฟังของเรานะครับ ถ้าใครเปิดไว้แล้วตรงนี้ถ้ามีกลมๆเปิดไว้ตรงนี้แล้ว มันก็จะมีเสียงออกจากหูฟังนะครับผมอ่าขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ มันก็จะมีออกจากหูฟังของเรานะครับ อ่าแต่ถ้าใครไม่อยากให้ได้ยินเสียงอยากได้ยินแต่เสียงเพลงเราก็ทำยังไงครับ ปิดไว้ซะครับปิด ปิดไว้ครับปิดไว้ใช่ไหมครับโอเค ต่อไปนะครับต่อไปอากิ่งจะเปิดไว้นะครับอันนี้สำหรับคนที่อยากได้ยินเสียงของเราที่เวลาเราร้องเพลงไปด้วยนะครับเปิดปึ้งเปิดไปแล้วนะครับแล้วถามว่า น้องเก่งพี่เปิดแล้วนะทำไมยังไม่ได้ยินเสียง อ่ะ ปัญหาข้อที่หนึ่งก็คือเจ้าหูฟังของเราเนี่ยมันเป็นระบบอะไร ส่วนของเก่งเนี่ยจะเป็นระบบเอ่อ หูครอบสเตอริโอนะครับมันจะเป็นสองสาย มันก็บางทีบางรุ่นมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงของเราออกจากหูฟังนะครับเพราะว่าอะไรเก่งก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าเก่งลองทดลองแล้วนะครับแล้วก็ข้อที่สอง หูฟังธรรมดาของเราหูฟังอาสาย Small Talk ของเราจะได้ยินเสียงออกจากหู อ่อหูซ้ายขวาของเรา ของอ่าสาย Small Talk ของเรานะครับ แล้วก็ข้อที่สาม ทำไม ทั้งสาย Small Talk และทั้งอะไรแล้วทำไมมันยังไม่ออก ก็คือเราต้องไปตรงนี้นะครับผม กดออกไปก่อนนะครับดูลูกศรนะครับกดไปตามเก่งนะครับนี่คือลูกศรกดออกไปปึ้ง ไปหาเลือกเพลงสักเพลงหนึ่งครับสมมุติว่าเก่งอันนี้คือเพลงของเก่งที่ร้องไว้แล้วแต่ยังไม่โพสต์นะฮะ ให้ทำตามอย่างง่ายๆนะครับ พอเข้าใจไหมครับดีนะครับเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยที่เพลงปึ้ง แล้วเราก็จะมาเห็นหน้านี้ กดหน้านี้เราก็ stop ไว้ ทำยังไงนะฮะเรา stop ไว้ก่อน ดูลูกศรเก่งดีๆนะดูดูนะฮะหมุนติ้วๆอย่างนี้ให้เรามากดตรง นี้ครับเริ่มใหม่นะครับเห็นไหมครับ กดตรงเริ่มใหม่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดเข้าไปปึ้ง อ่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการปิดเสียงของเก่งไว้นะครับเพราะว่าไม่สามารถบันทึกเสียง หน้าจอได้ในขณะนี้เพราะว่าถ้าเก่งกด เพลงเดียวเออหรือเออไม่ใช่ขอไปครับสมมติเก่งกดร้องเพลงปุ๊บคือปุ่มแดงๆนี้นะฮะ มันจะบอกว่าตรงนี้นะฮะมันจะบอกว่าให้เก่งปิดเสียงก่อน เพื่อที่จะร้องเพลงบันทึกเสียงในแอป WeSing ได้ ขอให้พี่ๆน้องๆดูลูกศรดีๆนะครับตอนนี้ให้จับตาดูลูกศรเท่านั้นนะครับจะเป็น อ่าเป็นภาษาใบ้กันแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> อ่า ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ ปึ้ง เห็นไหม มันจะบอกว่า อ่า ให้การบันทึกหน้าจอกำลังบันทึกเสียงอยู่ในขณะนี้ WeSing จะไม่สามารถบันทึกเสียงได้ในขณะนี้ เราก็กดตกลง แล้วเรา กินไปปิดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ พอเข้าใจกันหรือยังครับ <laughs> เข้าใจขั้นตอนวิธีการทำแล้วใช่ไหมครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเก่งจะทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้มีเสียงแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> อ่า ไปตามลูกศรกิ่งนะครับ ไปตามลูกศรกิ่งนะครับ เรา stop เพลงไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก stop เพลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปต่อครับ แล้วก็มาที่สามจุดบนหัวขวามือเรานี่ครับ นี่นะฮะ อ่า สามจุด สามจุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เราก็มาข้อเสนอแนะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ว่าเราจะทำอะไรนะครับ กดเข้าไปครับ มันก็จะมีหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อนี้นะครับ ให้เราติ๊กนะครับ เออ ทำไมเสียงยังไม่ออก เราก็ติ๊กตรงนี้ไปเลยนะฮะ ติ๊กตรงนี้เข้าไปนะครับ ตึ้ง เห็นไหมฮะ ติ๊กเสร็จแล้วทำไงครับ ติ๊กเสร็จแล้วก็ข้อเสนอแนะ กดเข้าไปครับ หนึ่ง โอเค ก็จะได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็ <coughs> ทาง WeSing เขาก็จะได้ปรับปรุงให้เราว่า จะทำ สามารถทำให้เรา เอ่อ อ่า ปรับปรุงตามที่เราต้องการเมื่อกี้นี้นะครับ ในหัวข้อที่หนึ่ง โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เพื่อน พี่ๆน้องๆพอเข้าใจกันไหมครับผม ยังไงเก่งก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อ เพื่อนๆหลายๆคนที่ยัง ไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบของการตั้งค่าเสียงคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเก่งจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูนะครับให้กดติดตามกันไว้นะครับผมเก่งจะบอกเกริ่นๆเลยนะครับว่า ตั้งค่ายังไงให้เสียงเราโคตรเพราะเลยนะครับ หลายๆท่านยังทำไม่เป็นนะครับ หลายๆท่านยังไม่รู้เคล็ดลับดีๆนะครับยังไงกิ่งก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าใครสนใจ หูฟังแล้วก็ไมค์ร้องเพลงดีๆสักอันสักเครื่องหนึ่งสักตัวหนึ่งนะครับติดต่อมาที่เก่งได้นะครับผม เรามีสิ่งดีๆมอบให้พี่ๆน้องๆอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคเก่งและดาสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยามค่ำๆอย่างนี้ทุกๆคนนะครับวันนี้เก่งจะมา battle ระหว่างเจ้า OKER นี้ที่เก่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้จัดสินค้าไปนะครับแล้วก็ เก่งจะร้องแค่ครึ่งเพลงนะครับผมแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเก่งจะร้องใหม่และเอาอีกตัวหนึ่งร้องว่าใหม่และก็ระบบเสียงก็จะเป็นยังไงนะลองไปฟังเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ OKER นะครับซื้อหกร้อยแถมสามร้อยห้าสิบบาทครับ
ฉันรู้เธอรอฉัน รอฟังคำนั้นสักวันฉันรู้ฉันมันรักดึงดันไม่ยอมพูดมาฉันแค่คิดยังไม่ถึงเวลา
อ่านี่นะครับคือระบบไมค์ของเขานะครับรับเสียงดีไม่ดีก็ฟังดูนะครับ
ฉันรู้ว่าวันนี้มันอาจจะสายเกินไป แม้พูดได้แค่ไหน กลายเป็นไม่เหมือนผู้ฟังฉันไม่รู้เธออยู่ไหนที่แสนไกล ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอเธอจะอยู่ไหนอยู่ที่ฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้ได้ยินฉันบอกเธอไหม ว่าคนคนนี้รักเธอในไงคำโบราณที่เธอรอฟังได้ยินไหม
โอเคนะครับเดี๋ยว OKER ตัวนี้จะจบด้วยเพลงแค่ครึ่งเพลงนะครับแล้วเก่งจะไปร้องอีกตัวหนึ่งนะครับว่าระบบรับเสียงเขาเป็นยังไงนะครับผมรอบต่ออาใครยังเหลือนะครับสินค้าเดี๋ยวเก่งจะแถมตัวหัวแปลงเชื่อมเข้าโทรศัพท์ได้นะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หกร้อยแถมสามร้อยห้าสิบ คุ้มครับยังเหลือนะครับผมให้รีบๆกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนที่สั่งสินค้าได้กิ่งไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่นุพี่สายันแล้วก็พี่อัดแล้วก็พี่แกนนะครับผมขอบคุณมากๆครับ โอเคนะครับแล้วเรากลับมาตัวเจ้านูตโวนะครับผมหูครอบอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูมาฟังเสียงระบบไมค์เขานะครับว่าเขารับเสียงเราได้แค่ไหนนะครับไมค์ตัวนี้นะฮะโอเคครับ หกร้อยแถมสามร้อยห้าสิบบาทโคตรคุ้มเลยนะครับยังเหลือนะครับผมแล้วเก่งจะแถมหัวแปลงใส่ได้กับโทรศัพท์ทุกยี่ห้อขอให้พี่ๆแจ้งรายละเอียดมาเท่านั้นนะครับ
ฉันรู้เธอรอฉันรอฟังคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมันร้ายดึงดันไม่ยอมพูดมาฉันแค่คิดยังไม่ถึงเวลา
โอเคนะครับผมหกร้อยแถมสามร้อยห้าสิบของแท้นะครับ
ฉันรู้ว่าวันนี้มันอาจจะสายเกินไป มาพูดได้แค่ไหน กลายเป็นไม่มีผู้ฟังฉันไม่รู้เธออยู่ไหนที่แสนไกล ได้ยินไหมได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอเธอจะอยู่ไหนอยู่สุดฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้ได้ยินฉันบอกเธอไหม ว่าคนคนนี้รักเธอนี่ไงฉันก็รักที่เธอรอฟังได้ยินไหม
โอเคนะครับผมฝากแล้วก็ฝากกดติดตามเพจเก่งด้วยนะครับพิมพ์คำว่าแหลนะครับสระแอหอหีบแล้วก็รอริงนะครับแต่ก่อนเป็นเพจข่าวตอนนี้เก่งก็เลย กลายเป็นเพจอ่า KENGDA OKER นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ไปดูกิจกรรมด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะแล้วเก่งจะลงคลิปวิดีโอตัวนี้สาธิตบอกเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการปรับเสียงด้วยนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ